ลูกเขาอยู่ที่อำเภอฝางครับผม
อ๋อรู้
ฮะ หนูชื่อเต้ยนะ
ครับ
สวัสดีนะครับพ่อเต้ยทำรายการตามหาคนที่เขาพลัดพรากจากกัน
ครับ
มีลูกสาวเขาฝากความหวังเต้ยมาช่วยตามหาคุณพ่อให้หน่อย
อ๋อ
ใช่ลูกสาวเขาเนี่ยชื่อสุกันธา รัตนา จะตามหาคุณพ่อคุณพ่อเขาชื่อสนธยาอิ่มหนำ หรือว่าประเทือง พ่อนามสกุลอิ่มหนำใช่ไหมครับ
ครับ
พ่อรู้จักคนชื่อประเทืองอิ่มหนำหรือว่าสนธยาอิ่มหนำไหม ดูเหมือนพ่อประทุมจะยังงงกับการตั้งคำถามของเรานะครับอีเต้ยจึงแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับคนที่เรามาตามหาถึงที่นี่ครับ ลูกเขาอยู่ที่อำเภอฝางครับผม
อ๋อรู้
ฮะ
พอพูดว่าฝางรู้เลยใช่ไหมคะพ่อ
รู้ครับครับ
เหรอ
ฝาง
รู้นี่พ่อรู้อะไร
รู้ว่าพี่ชายคนนี้ไปได้ เมียที่ฝาง
เอาล่ะ เอาล่ะ
พูดทีก็ขนลุก
นายพ่อจะร้องไห้ด้วยเนี่ยทำไมพ่อ
คิดถึงเขาวันนะ
คิดถึง
ก็มีลูกคนเดียว
ทำไมพ่อเขาหาย
เต้ยขออนุญาต
พ่อเขาเสียแล้วครับ
ชัดเจนกับข่าวร้ายตรงหน้าปลายทางของความหวังครั้งนี้คือ วันนี้เรามาช้าไปหลายปีทีเดียวครับ จริงปะเนี่ย
ครับพ่อเขาเสียแล้ว
พ่อเขาเสียชีวิตแล้วนะครับ
ครับ
เสียไปนานหรือยัง
นานแล้ว
โอ
อีนิตยานี่
้แกเป็นอะไรเสีย
เสียแล้ว เขาป่วย
เขาป่วยเป็นโรคมะเร็ง
มะเร็งอะไรนี่แหละหลายปีแล้ว
หลายปีแล้วเนี่ย
ถึง10ไหมครับ
แต่ถึงจะ
ยัง ไม่ถึงยังไม่ถึง 10
ใกล้จะถึง10 ปีแล้วมั้งใกล้เร็วเฮ้
ใกล้ๆครับหรืออย่างนี้นะ
โอ้ลูกประเทือง
มันชื่ออะไรไม่รู้
เขาอยู่ฝางอะเนาะ
ลูกมันตอนแรกก็เราก็จำไม่ได้แต่ละ
เคยเห็นไหมลุงเคยเห็นหลานไหม
ไม่เคยแต่ก็เขาทิ้งกันก็ไม่เคย
เห็นจากการเริ่มแบบเบาะ ตอนนั้นนะ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคยหลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สม ประสงค์เพราะแรงแห่งใจ